ต่อกันที่โจทย์ปัญหาเลยค่ะ ในโจทย์ปัญหาค่ะก็จะมีเป็นสองกิ่งเนาะ ในข้อแรกค่ะ ง่ายมากเลย ลิมิต เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าสู่เลขสาม ดังนั้นต้องเลือกกิ่งที่ไม่ใช่สามก็คือกิ่งบนนะคะ นั้นวิธีทำก็รวดเร็วเลยค่ะ ลิมิต เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าสู่สามนะคะ นักเรียนก็แทน x ให้เป็นเลขสาม ก็ได้เป็นสามกำลังสองและบวกสองนะคะ ก็สามกำลังสองเป็นเก้าบวกสอง ดังนั้นข้อนี้ก็คือสิบเอ็ดเท่านั้นค่ะ ก็เมื่อได้คำตอบอย่าลืมนะคะ ชาร์ปแดง แล้วนักเรียนก็เลือกตอบที่ข้อสามค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ มาต่อที่ข้อสองเลย ในข้อสองโจทย์ให้หาลิมิต เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าสู่สี่ นั้นเราต้องเลือกกิ่งที่ไม่ใช่สี่คือกิ่งบนค่ะ กิ่งบนนะ เพราะฉะนั้นลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เมื่อ x เข้าสู่สี่ เนาะ เราก็แทนตรงนี้ค่ะ x กำลังสอง x แล้วก็ใส่เป็นเลขสี่ใช่ไหมคะ กำลังสอง สี่กำลังสองเป็นสิบหกนะคะ ชาร์ปแดงค่ะ แล้วนักเรียนก็เลือกตอบข้อสามค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูที่ข้อสามนะคะ ข้อสาม ข้อนี้ลิมิต จี เอ็กซ์ ค่ะ เปลี่ยนเป็น จี เอ็กซ์ บ้างเนาะ เมื่อ x เข้าสู่เก้า ต้องเลือกกิ่งที่ไม่ใช่เก้า กิ่งบนนะ กิ่งบน ดังนั้นลิมิตค่ะ ของ จี เอ็กซ์ ค่ะ เมื่อ x เข้าสู่เลขเก้า ก็แทน x อะค่ะ ด้วยเลขเก้านะคะ ก็เป็นรูทเก้าลบสาม รูทเก้าลบสาม แบบนี้ก็ได้เป็นสามลบสามค่ะ ก็ได้เป็นเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ชาร์ปแดงแล้วตอบที่ข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูที่โจทย์ข้อสี่นะคะ โจทย์ข้อสี่เร็วๆเลยเนาะ ลิมิต x เข้าสู่หนึ่ง เข้าสู่หนึ่ง เลขหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเต็มดังนั้นต้องเลือกกิ่งที่ไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ข้อนี้นักเรียนก็ตอบลิมิต เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าสู่หนึ่งนะคะ ต้องเลือกกิ่งล่าง ซึ่งไม่มีเลขไม่มีตัว x ให้แทนเลย นักเรียนก็สามารถตอบเป็นลบสองได้เลยค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบที่ข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ โจทย์ข้อห้านะคะ โจทย์ข้อห้า x เข้าสู่ลบสี่ดังนั้นต้องเลือกกิ่งที่ไม่ใช่ลบสี่คือกิ่งบนนะคะ กิ่งบน นั้นลิมิต เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ เมื่อ x เข้าสู่ลบสี่เลือกกิ่งบนนะคะ ก็จะเป็นกิ่งบนค่ะ ลบสี่นะคะ ลบกับ square root ลบสี่กำลังสองบวกเก้านะคะ อยู่ใน root เนาะ ข้างนอกค่ะ ได้ลบสี่ค่ะ ลบกับ root ค่ะ ลบสี่กำลังสองได้สิบหกนะ สิบหกบวกเก้านะคะ ซึ่ง สิบหก บวก เก้า ตัวเนี้ยได้เป็น ยี่สิบห้า นะคะ ได้ไป ยี่สิบห้า เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เราจะได้เป็นลบสี่ลบกับห้าเป็นลบเก้านะคะ ลบเก้า แต่ตอนเนี้ยเราคือเราคือหา a เนาะ ตัวเนี้ยน่าจะเป็น a แหละ น่าจะพิมพ์ตกไป เพราะฉะนั้น a กำลังสองโจทย์ให้หา a กำลังสองนะ ก็จะมีค่าเป็นลบเก้ายกกำลังสองค่ะ ก็เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ค่ะ นะคะ โจทย์อาจจะตกไปนิดนึงเนาะนะคะ อาจจะบอกว่าลิมิตเป็นตัวนี้ค่ะ ดังนั้นก็กาข้อสี่ค่ะ ต่อที่ข้อหกเลยนะคะ ต่อที่ข้อหกค่ะ ในข้อหกข้อนี้มีลักษณะโจทย์ที่ ผสมผสานกันเนาะ ดังนั้นวิธีการหาลิมิตเนี่ยนะคะ เคยบอกแล้วว่าสามารถแยกเศษแยกส่วนได้ใช่ไหม นักเรียนสามารถแยกเศษแยกส่วนคือสามารถแยกหา เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็แยกหา จี เอ็กซ์ ได้ค่ะ มีเศษและมีส่วนนะคะ ดังนั้นในกระบวนการทำเนี่ย ครูก็จะเขียนแยกส่วนให้เราเนาะ เอาละเราจะแยกเศษแยกส่วนคิดนะคะ ข้อหกค่ะ ดังนั้นเราก็หาลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ ก่อนละกันนะคะ คือเรา take ลิมิตไปทั้งบนทั้งล่างเนาะ การหาลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ เมื่อ x เข้าสู่ศูนย์นะคะ เข้าสู่ศูนย์ ดังนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ไม่ใช่ศูนย์คือกิ่งบนนะคะของ เอฟ เอ็กซ์ เราก็จะได้เป็น ศูนย์บวกสองนะคะ ก็ได้เป็น สอง ออกมานะคะ ต่อไปหาลิมิตของ จี เอ็กซ์ บ้าง คราวนี้เมื่อ x เข้าสู่ศูนย์นะ ดังนั้นต้องเลือกกิ่งที่ไม่ได้ศูนย์ก็คือกิ่งบนนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ค่ะ บวกหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งนะ โจทย์ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ โจทย์ให้เราหาลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ ส่วนด้วย จี เอ็กซ์ นะ เมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ ดังนั้นสิ่งที่เราได้ เราจะได้ สอง นะคะ ส่วนหนึ่ง ซึ่งก็หมายถึงเลขสองค่ะ ก็ถึงคำตอบเนาะ นักเรียนก็ชาร์ปที่ข้อสามค่ะ นะคะ ข้อนี้ก็จะดูเยอะๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะ ต่อไปค่ะ โจทย์มาต่อที่ข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดเลย ในข้อเจ็ดเขาบอกว่ากำหนด เอฟ เอ็กซ์ เป็นฟังก์ชันซึ่งมีสมบัติดังนี้นะคะ สมบัติกขเนี่ยไม่ได้บอกให้เราว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะ นักเรียนดูดีๆ มันเป็นข้อกำหนดที่เขาให้มานะ กอไก่เขาบอกว่าถ้าลิมิตของ x เข้าสู่สองทางด้านลบเท่ากับลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ สองทางด้านบวก ถ้ามันเท่ากันแปลว่าเราหาลิมิตเท่ากับสองได้ถูกไหม ดังนั้นข้อนี้หาได้เลยนะ ดังนั้นจากกอไก่นะคะ จากกอไก่เนี่ย เราจะพบว่าลิมิตของ f(x) เมื่อซ้ายเท่ากับขวาก็คือ x เข้าสู่สองเนี่ยมีค่าเท่ากับลบหนึ่งเลย มีค่าเท่ากับลบหนึ่งเลย นี่คือสิ่งที่โจทย์กำลังบอกเรานะคะ ส่วนขอไข่ f สองเท่ากับสามตัวเนี้ยหมายถึงตัวฟังก์ชัน หมายถึงตัวฟังก์ชัน ดังนั้นในกระบวนการหาลิมิตเนี่ยเขาบอกว่าลิมิตคือลิมิต ห้า f(x) ตัวเนี้ย เราก็ไม่ต้องไปสนใจขอไข่ เพราะว่าเราไม่สนใจฟังก์ชัน เราสนใจที่ลิมิต ดังนั้น a ของเราถ้าเรามีค่าคงที่เราแปะออกมาไว้ข้างหน้าได้นะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่สองนะ แปะมาไว้ด้านหน้า นั่นก็จะเป็นห้าที่คูณกับลิมิต f(x) ซึ่งเราหาได้ข้างบนเนี่ยคือลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบลบห้า แต่โจทย์ไม่ได้ยุติแค่นี้ โจทย์ไปถาม a กำลังสอง a กำลังสองก็จะเป็นลบห้ากำลังสองนะคะ ก็จะตอบเป็น ยี่สิบห้า ค่ะ นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบห้า ก็วงข้อสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูที่โจทย์ข้อแปด ในข้อแปดก็คล้ายๆกับข้อเจ็ด คล้ายๆกับข้อเจ็ดเนาะ โดย f เป็นฟังก์ชันมีสมบัติดังนี้ f สองหาค่าไม่ได้เนี่ย เราไม่ได้สนใจเพราะว่ามันเป็นตัวฟังก์ชัน เราจะไปสนใจลิมิต เพราะโจทย์มุ่งให้หาลิมิตนะคะ โจทย์มุ่งให้หาลิมิต ดังนั้นจากเงื่อนไขข้อสองเนี่ย สิ่งที่เราได้จากเงื่อนไขข้อสองนะ สี่ลบเท่ากับสี่บวก แปลว่าเราจะได้ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่สี่นะ เข้าสู่สี่เพราะซ้ายกับขวาเท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นเลขหกเลย ก็จะได้เป็นเลขหก ดังนั้นในกระบวนการทำโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นว่ามันแบ่งกันบวกสองแบบนี้ การกระจายลิมิตนะคะ เราสามารถกระจายไป ทั้งหน้าและหลังได้นะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าสู่สี่ บวกกับลิมิต ของเลขสองเมื่อ x เข้าสู่สี่ค่ะ คือเรากระจายเครื่องหมายเนี่ยค่ะลิมิตไปทางด้านหน้าและด้านหลังเอาไปแยกกันได้ ดังนั้นตัวแรกเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือเลขหกใส่หกนะ ลิมิตของค่าคงที่ก็คือค่าคงที่ก็คือเลขสองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ได้แปด โจทย์ไม่ได้ถามค่า a โจทย์ไปถาม ห้า a ห้า a ดังนั้นนักเรียนเอาห้ามาคูณกับแปดนะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น สี่สิบ นะคะ ก็เลือกชาร์ตที่ข้อสามค่ะ